มาฮะ <laughs> รอบนี้มากับเกม Home Sweet Home นะฮะ อ้าว Home Sweet Home ออนไลน์เอาว่ะ ก็คือ โอ้โหไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกผมเลยนะ first time first time in my life นะฮะเดี๋ยวเขาเล่นกันไปหมดแล้วนะ มีตัวอีหยังกันเนี่ย skin โอ้ตัวละครนี่คืออะไรอ่ะ คนคุกโคตรเท่แต่มันดูไม่ได้เหรอ เยโด เป็นผีเหรอ อันนี้หน่องหน่องใครวะเนี่ย ชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่องสักคนเลย มันสามารถปรับแต่งดูที่ใครได้บ้าง เราผมมีน้องเบล อ๋อผี มีน้องเบลอยู่ โอเคนะ ผีน้องเบลจะทักษะ warp ไปหาผู้รอดชีวิตหนึ่งคนแบบสุ่ม อืม รอยเลือดนะเมื่อเริ่มไล่ฆ่าผู้รอดชีวิตจะมีเส้นนำทางผู้รอดชีวิตที่อยู่ใกล้เคียงขณะอ๋อขณะไล่ล่านะฮะความกระหายเลือดจะเพิ่มเร็วขึ้นเนาะกระหายเร็วขึ้นก็คือวิ่งเร็วขึ้นป่ะ อันนี้เซตน้องอ๋อชุดฟุกุอ๋อถ้าผมแบบว่าผมอยากเล่นเป็นผู้ผู้รอดชีวิตอะเออตัวละครมีใครบ้างนิพานะมีสี่ตัวอ๋อมีเจนนาเป้ <laughs> มีนาเป้มีนาเป้อ๋อ skill แต่ละคนเมื่อไม่ถือ item เป็นเวลา ยี่สิบห้า วิจะเสกอะไรเนี่ยเสกมีดนวโลหะหาปลาถูกผีจะทำให้ผีติด stun ชั่วคราวอุ้ยเอาว่าไอติมเอาเรื่องมีหน่องเจนหน่องเจนทักษะคืออะไรขณะผีอยู่ในสถานสถานะล่องหนจะอ๋อขณะผีอยู่ในสถานะล่องหนจะเห็นเป็นร่างลางๆและจะส่งสัญญาณตำแหน่งล่าสุดของผีทุกๆห้าวิอุ้ยนี่เจ๋งนะอ่า skin ไม่มีหน่องเจนหน่องเจนพลังกายเยอะจัด skill คืออะไรอ่ะอืมเมื่อตายแล้วไม่ไม่มีผู้รอดชีวิตคนอื่นมาเก็บวิญญาณไปชุบเป็นเวลาเก้าสิบวิจะสามารถชุบชีวิตเองได้ว้าวโดยเพิ่มพลังชีวิตครึ่งหนึ่งแต่หากอ๋อเหรอเหลือพลังชีวิตครึ่งหนึ่งผู้รอดชีวิตคนอื่นจะชุบชีวิตให้จะได้เติมอ๋อพลังเต็มโอเคนัปเป้นัปเป้จะเป็นสามารถเห็นออร่าผู้รอดชีวิตคนอื่นแค่นั้นแหละคือรู้ว่าใครอยู่ที่ไหนจะได้ไปหาไปช่วยได้บ้างอ่าอุ้ยมีหมวกด้วยล่ะนี่ใส่ได้ไหมอ่าอันนี้คือใส่ไม่ได้เหรอ go to store ต้องซื้ออ้าวฮะนึกว่าโหแพงจัดเลยผมไม่มีสักบาทเลยเอาไม่เสียเวลาฮะไปดีกว่าเข้าเกมไปโหมดสอนเล่นนี้มีเนื้อหาสำคัญอยู่กดข้ามจะมีผลต่อความเข้าใจของระบบเกมได้เข้าสู่โหมดสอนเล่นอ่ะสักหน่อยสิเพื่อที่เราจะได้รู้นะฮะมันคืออะไรสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแบบไม่รู้กติกาเหมือนกันนะฮะอ่าของทำพิธีนะฮะทำทำสามพิธีอ่าออกจากนิวรณ์หรือกำจัดผีก็คือหาของทำพิธีอารมณ์เหมือน Dead by Daylight นะเพื่อหาของอ่าอันนู้นจะเป็นเหมือนปั่นตู้ไฟใช่ไหมอันนี้นี่อันนี้จะเป็นเหมือนสวดมนต์นะฮะพอปั่นอ่าสวดมนต์เสร็จปุ๊บก็น่าจะออกจากประตูออกจากประตูได้แล้วไม่ก็อาจจะจัดการผีได้ด้วยใช่ไหมอ๋อโอเคนะ tutorial session หนึ่งนะฮะโอเคไม่มีอะไรมากนะเอ่อ shift เพื่อวิ่ง ดับเบิลยู เอ ดี ได้ได้ความเสียหายเพราะชีวิตจะมีพลังกายไม่จำกัดชั่วคราวก็คือวิ่งเร็วได้นะฮะหลังโดนตีครึ่งหนึ่งสักแวบหนึ่งอ่ะสามารถปิดประตูเพื่อถ่วงเวลาผีได้ยอดอ่ะปิดประตูสุดยอดนี่วิ่งกดชิปเก็บไม้หวายแช่เยี่ยวอืมนี่เนี่ยกด G เพื่อทิ้งโอเคแล้วเก็บใหม่เอ่อ space bar ที่ไม้หวายเพื่อแจ้งพิกัดอุ้ยไม้หวายแช่เยี่ยวอยู่นี่นะจ๊ะโอเคกด G โอเคอืมให้เพื่อนไปเก็บเก็บยันขึ้นมาอ่ะโอเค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 ยันนี้เมื่อคุณแจ้งพิกัดไอเทมนะเมื่อผู้เล่นอื่นแจ้งพิกัดไอเทมก็คนอื่นจะเห็นโอเคอันนี้คืออะไรเก็บยันอ่ายันนี้มีหน้าที่อันที่หนึ่งสู่ท่าเตรียมมีท่าเตรียมด้วยว่าเล็งไปที่เสาประตูแล้วก็กดเพื่อใช้งานอืมโอเค วาย อันนี้คือวายเออเอออันนี้คือต้องออกใช่ไหมโอ้ย มึงเอาเลยเหรออ๋อนี่แค่ซ้อมใช่ไหม ซ้อมเนาะโอเคปิดประตูเอ่อตรงไหนนะลืม ผีอ๋อ mark เพื่อเห็นผีได้แล้ว นี่ก็รวมตัว mark เมื่อกี้ผมกดต้องกดยังไงนะเจ๊อ๋อลืมเก็บ ปัดโท โดนตีหลุดเลยแล้ว อ๋อคลิกซ้ายโอ้ very good ต้องรีบจัดการต้องรีบทำเหรอ โอเค อ่าคลิกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ปล่อย โอเคแล้วไงต่อ อ๋อสายสิญจน์อ๋อ สู่ท่าเตรียมเนี่ยเล็งไปที่เสาประตูแล้วก็เพื่อใช้งานไปที่เสาประตูแบบว่าขนาดใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมนี่เหรอ โอเค อ๋ออันนี้จะใช้เวลานานหน่อยอุ๊ย โอ้โหถ้ากดมันจะได้อะไรวะ กดปุ่มที่กำหนดถูกต้องสามครั้งในเวลาที่กำหนดสถานะความคืบหน้าจะทำงานตามปกติกดปุ่มที่กำหนดถูกต้องสามครั้งในแถบสีเขียวจะได้โบนัสสถานะความคืบหน้าอ๋อจะทำได้เร็วขึ้นนะฮะโอเค วางกับดักเสร็จแล้วก็คือ ว้าย ก็จะกรีดกันไป <laughs> พากูหลอนนี่นี่ tutorial สอนกูก็เอาซะนะสายสิญจน์สร้างความเสียหายสูงโอเคนี่คือมุดอุ้ยจบสิ้นสุดยังไม่สิ้นสุดอีกโอ้โห อ่าคลิก E เพื่อซ่อนโอเครู้เรื่องแล้ว อ๋อ อือ อืออ่ะ อุ้ยก็คือจะแบบว่า อุ้ยเสียสถานะความคืบหน้าหากพลาดหากกดพลาดเหรอตำแหน่งจะถูกเปิดเผยอ๋อเขาก็จะรู้บันเทิงกูแล้วคราวนี้อันแน่มันมาแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ใครก็ได้ช่วยด้วย อ่ะ กด control เพื่อย่อไปกำแพงโอเคย่อไปลงกำแพงย่อก้มลงไปในกำแพงอันนี้คือ หลงเลยแล้วกันเก็บยา healing I need healing ก็ใช้งานผมต้องมีกฎไหม can walk when using อ๋อ ceiling เดินไม่ได้ด้วยนะฮะเสร็จแล้วอืมมันจะมีอีกไหมมีอีกอย่างนั้นเหรอ Tutorial Session ทูนะฮะเราดูไปพร้อมกันดูไปพร้อมกันนี่คือโอ้มีของด้วยล่ะ อู้ มีอะไรไหมภาพนี้มันเหมือนแบบเกม The Walking Dead เกม ที่แบบว่าเลือกช้อยอะผู้รอดชีวิตสามารถใช้อาวุธหวดศัตรูได้นะฮะหวดผีได้ โอ้จัดจัดอุ้ยเหี้ย มึงก็ทำกูตกใจ มึง อะไร อะไรหือได้สองครั้งเหรอหากผีหากไม่ทำพิธีผีจะทนต่อการโจมตีอันแน่มีสถานะต้านทานชิบหายแล้ว กระโดดลงหลุมด้วยความเสียหายน้อยแต่เพียงผู้รอดชีวิตเท่านั้นที่ใช้ได้ มีเพียงผู้รอดชีวิตเท่านั้นที่ใช้ได้ดูผีไม่ได้ วู้ฮู้เจ็บจัดจัด อ่าโอ้ยขาหักหมดแล้วกู ไปไหนต่อ อ่าพิธีขั้นตอนที่หนึ่งเอ่อศูนย์ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามไปหาตามตามที่เขาบอกแล้วกันทางนี้ใช่ไหม อุ้ยเสียงมันมันได้เสียงมันได้เอ่อหากล่องใส่พิธี นี่เหรอโอเคต้องการธูปเพื่อทำพิธีกูต้องหาธูปด้วยนะฮะจังหวะนี้โอ้โห ใส่ปะนี่คือหาอะไรใช่ไหมซ้อมจริงใช่ไหมซ้อมจริงเป็นยังไงวะเอ่อว้าวกล่องแดงจะให้ไอเทมทั่วไปกล่องไม้จะให้ไอเทมทำพิธีเอานี้แล้วกันมีให้กดไหมมีดิจะเร่งความเร็วถ้ากดผิดมันจะพลาดหรือเปล่าอันแน่เรียบร้อยมันมาจังหวะนี้มันมาแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้โหกดซะเต็มที่เลยเมื่อกี้ ธูป อันนี้คือเก็บได้กี่อย่างอืม ลองเก็บไว้ก่อนนะดูซิถ้าเก็บมันจะเก็บด้วยกันได้ไหมเก็บได้กี่อย่าง มันมีช่องด้วยนะอ๋อสลับกันมันจะอยู่มันก็โผล่มาอีกจะคอไม่ดีเลยวะอือหืออ่า เอาละสวดมนต์ละเอาละบทสวดไหนนะครับ มัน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 หมูก็ดีไก่ก็ดีปลาก็ดีสุกี้ละลอด ต้องการตะปูสังฆวาสตะปูสังฆวาสโอ้โหสามจุดเลยนะสามจุดเลยนะแม่คุณต้องมาทางนี้สินะ โอเค very good เอ่อเมื่อคนถูกกำจัดจะกลายเป็นวิญญาณหนึ่งครั้งต่อเกมอืมเอ่อผู้รอดชีวิตคนอื่นเก็บวิญญาณได้และชุบชีวิตที่รูปปั้นรูปปั้นตรงนี้กาเดตโอเค รูปปั้นอยู่นี้ มันสอนชุบเลยนี่หว่า โอเคฮะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอืมทำ สวยงามตามท้องเรื่องอู้อย่างนั้นกูก็มีเพื่อนแล้วมีเพื่อนเป็น เอ็น พี ซี ก็ยังดีแล้วเธอก็จากฉันไปไปไหนวะเออเมื่อคุณแจ้งพิกัดกล่องเมื่อผู้อื่นอ๋อคนอื่นแจ้งเราก็จะมันมันก็จะโชว์ตรงนี้ขอบใจไรหนูลืมชื่อไปแล้วไหนน้องคนนั้นคืออะไรเจนเหรอเจนคนนี้ดิใช่ป่าวะ อ๋อชิบหายแล้วครับจังหวะนี้ พลาดบ่อยเหลือเกินกูโอ้โหไอ้พวก โอ้ยพวก quick ไอ้ quick shot เนี่ยโคตรไม่ชอบเลยแต่ประตูสังฆวาสต้องวิ่งกลับไปที่เดิมใช่ไหม มีหลอด stamina ด้วยฮะโอ้โห วิ่งกันมันละเขาเนี้ยอืม แจ้งพิกัดเพื่อบอกตำแหน่งเอ่อ spacebar อ๋อ ก็คือแจ้งพิกัดเพื่อบอกตำแหน่งสถานที่แท่นพิธีโอเค spacebar ใช่ไหมสามารถแจ้งพิกัดสิ่งของได้ดังนี้โอ้ วากะตะวากะตะอันนี้คือ รวมตัว อันนี้ผี นี่คืออะไรรวมตัว spacebar กับเมาส์กลางคือรวมตัวเหมือนกันนะฮะ ปักเข้าให้ เอาแล้วบทสวดกูมาแล้วพิธีสามารถทำได้สูงสุดสามคนจะทำให้สำเร็จได้เร็วขึ้นจะทำให้สำเร็จได้เร็วยิ่งขึ้น โอเคกูต้องรอกดเรียบร้อยช็อกกันไปแล้วก็รอกันไปอะไรเนี่ยผมพลาดบ่อยเกินไปแล้วนะจริง อุ้ยรีบกดไปหน่อยวะแล้วก็ โอ้โห โอ้โหปะเชวะแล้วโอ้โหบทสวดไหนวะโอ้โห ตามนั้นแหละฮะอืออืออือหือบทสวดกันไปตอนนี้เราอ่านห้ามสูบบุหรี่อึกันไป เอ้ย โอเค โอ้โห นี่คืออะไร เออ ตั้งทำพิธีเสร็จแล้ว อีกไม่นานประตูนิเวศจะปรากฏอันนี้คือปกติต้องทำสามที่ใช่ไหม มันของขึ้นแล้วอะมันให้เราไปนู่น เอ่อประตูนิวรณ์นิเวศนิเวศนิวรณ์เอานี่มามาเผื่อเจอเผื่อเจอก็หัวซะละอุ้ย อีกไม่นานประตูนิเวศจะปรากฏทำไมอะ ยืนนิ่งไหมอะเอ้า เออ เออ เอ้าอีหยังวะตุ้ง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 โอเครู้เรื่องถือว่าเรารู้เรื่องจากเกมแล้วนะฮะ <laughs> อะไรเนี่ยเฮ้ยออกจากเกมเลยเหรอเข้าหน้าเมนูป่ะ โอเคป่ะปวดใจเลย ข้าม มาเรียนรู้แล้วโหมดการเล่นเข้าเล่นเกมเลยแล้วกันเอ้ยเดี๋ยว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 ผมจะเล่นในนี่ โอ้โห ปรับแต่งก่อน ได้เป็นผู้รอดชีวิตอะเมื่อกี้น่าจะเกิดการผิดพลาดโหมดสอนเล่นข้ามเรียนไปแล้วเรียนรู้การเข้าเล่นเกมนี้แล้วนะฮะโอ้โห ค้างเฉยเลยค้างเฉยเลย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาสักทีรอตั้งนานแม่งเลย ไอ้นี่ชื่ออะไรนะครับผมลืม <laughs> ตาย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 เอ่อพร้อมโอเคฮะโอ้โห รอดชีวิตสี่นะฮะผีหนึ่งนะครับผม ถ้าผีสองมันก็จะเร็วเกินไปนะเกมมันจะเร็วเกินไปเอาละสามสอง หนึ่งจุกกรูวู้เอาละฮะหลังจากที่เราเอ่อฝึกมาแล้วนะฮะทำการฝึกฝนในการเอาตัวรอดมาแล้วนะฮะรอบนี้จะเป็นการอ่าเข้าสู่สนามจริงนะฮะสนามประลองจริงเลยนะฮะเราต้องหนีจากผีน้อยให้ได้พยาบาลร้างโรงพยาบาลร้างนะฮะไปต่อไม่เสียเวลาไปลุยเพื่อนเจอกล่องฮะเราลงมาก่อนว้าวเราเอ้ย อ๋อเราเจ็บเนาะโอ้ยเหมือนมึงดีเลย์เจ็บอะตกใจหมดลงมาแล้วเพิ่งมาร้อง อุ๊ยอุ๊ยแน่อย่าเด้ออย่าเด้อหาของก่อนเผื่อเจอ ว้าว อ๋อเดี๋ยวนะเพิ่งนะเพิ่งเพื่อนนะ อีหยังอีหยังอีหยังโอเคฮะว้าวทูบอุ้ยดีเลยต้องการเอ่อหมอบฮะ ตอนนี้ผมหมอบซ่อนเราไม่รู้ผีมันอยู่ไหน มันบอกว่าเจอเจอเหรอ อ้าว อุ้ยใกล้ๆนี่เอง ไปทางนู้นเพื่อนไปทางนู้นก่อนโอ้ มันมันมันสั่นอะมันสั่นอะ โอเครู้เรื่อง แล้วมึงมาทางนี้แล้วกูก็ต้องไปทางไหนทางนี้เนาะเออผมต้องไปนี่อะไรอ่ะยัน ยันไม่ต้องผมต้องเอาทูบก่อนใช่ไหมต้องการทูบโอเค แล้วมันอยู่ทางไหนอ่ะ อันนี้คือไปได้ไหม มุด ไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะไปอีกฝั่งหนึ่งผมว่า อีกไกลไหมสามสิบเจ็ด เมตรเหรอ ไปดูไปดูไปดูไปทางนี้ไปทางนี้ชิบหายแล้วมันอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนี่ไง วางทูบ โอเค อย่าเพิ่งมาทางนี้เพื่อนนะอย่าเพิ่งมาทางนี้เพื่อนนะเอาละฮะจังหวะนี้ฮะสวดมนต์แล้วกูสวดมนต์แล้วใจเย็นใจเย็นใจร่มไปหนูใจร่มอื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 ม อ้าวว้ายว้าย อะไร อ่ะ อ่ะ โอ้ยมึงจะ โอ้โหมันมัน เอ้ามันมันไม่สู้แล้วโอ้ย เจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมากเจ็บจัดจัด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 มุดโอ้โห อ๋อเฮ้ย เอ้า อุ้ยลงมาอุ้ยไปลงอู้โอ้ย อุ้ย มึงเกินไปแล้ว ออกประตู มาใหม่ ปุ๊บ ไม่น่าทันดูแล้ว ทันอยู่เนาะ เอ้ย เอ้ยตึงเจ็บอ่ะ มันเจ็บแป๊บแป๊บหาของกัน โอ้เยอะมาก เยอะมากคืออะไร โอ้โห เลือดผมเหลือน้อยมากตอนนี้ อะไรนี้สายสิญจน์ โอ้โหนี่ก็เจ็บเหมือนกันเอ่อ อันนี้ใช้งาน เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ด้านนู้น โอเค <laughs> มันมันมันอยู่ด้านนู้นเพื่อนมึงทำมึงมึงหันมาทำไมฝั่งนี้ โอเคเฮ้ยมีดมา มีดหมอมาเฉยเลย ว่าแต่ผม หาของก่อนเก็บตัวก่อน โอ้เออยังไม่ทำยังไม่ได้ทำพิธีเลยทำพิธียังไม่เสร็จใช่ไหม อือหือ สายสิญจน์ก็ มาเด มาเดมาเด มาเด โอ้โอ้ god โอ้ ข้างหลังอยู่ข้างหลังประตู ชิบหายแล้วฮะชิบหายแล้ว โอ้โหมีแบบอยู่ในนี้นานก็ไม่ได้ด้วยนะฮะมีคีย์ให้กดอีกไม่ไปเหรอโอ้ยสั่นสั่นแต่มึงไม่ไปกูจะไปนะโอ้เลือดอาบมาท่านี้เลือดอาบเลยหนุ่มไอ้หนุ่มหน้ามนเอ่อโอเค ตุ้งอืมอย่ามานะเพื่อนนะว่าแต่ อะไรอีกโอ้โหมึงจะ ตาดีเกินไปแล้วมุด มุดละมุดต้องมุดมุดหนี อุ้ย ม็อบ โอ้ มึงจะไปไหนได้มึงจะไปไหนได้โอ้ มึงมาทางนี้ จ๊ะเอ๋โอ้ใกล้ละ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 ใกล้นิพพานแล้วจังหวะนี้ใกล้นิพพานแล้วโอ้มันเปลี่ยนคัตเตอร์มันเปลี่ยนคัตเตอร์เปลี่ยนคัตเตอร์โหดมากเปลี่ยนคัตเตอร์โหดมากเปลี่ยนคัตเตอร์โหดมากอู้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 ช่วยด้วยช่วยด้วยมึงเอามึงรอกูด้วยหวดให้หน่อยหวดให้หน่อยจังหวะนี้ต้องหวดแล้วจังหวะนี้ต้องหวดแล้วต้องหวดแล้วทูบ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  โอ้ซ่อนซ่อน บอกได้ไหม โอเคไปยัง โอ้โหอยู่ตรงนู้น เออไม่มาทางนี้ก็โอเค ผมไม่ได้ถืออะไรเลยเหรอ ตะปูสังฆวาสสังฆราชน้ำมนต์ นึกกินเรากินใช่ไหม อ๋อไม่น่าเลยกู โอเคฮะเรามันแบบว่ามีของปุ๊บถ้าเราไม่ใช้เราก็ทิ้งออกก่อนได้เราก็บอกว่ามันคืออะไร อย่างนี้นี่เอง เอาละลูกประคำอันนี้คือทิ้งก่อน อุ้ยมาแล้ว โอ้โหดาบผมมาแล้ว Excalibur ประตูประตูประตูตะปูสังฆวาส มันไม่อยู่ ต้องไปเอาที่ไหนเนาะแล้วยาไม่มีเลยอะเซลิ่งดื่มเซลิ่งฉีดดิดื่มอะไรล่ะมึงบ้าปะเนี่ย เออ เขาอยู่ชั้นล่างกันได้ป่าวะ อะไรอะ เอออู้อาริกาโต ฉีดก่อนเลยจังหวะนี้ อ๋อ อือ อืมมันมันต้องเติมมันต้องเติมเอาวะยังดีวะ ตอนนี้ผมขาดสายสิญจน์ใช่ไหม อะไร ดังโป้งคืออะไรไม่เห็นหรอมั้งโอเครู้เรื่อง วิ่งมาดิจะหัวได้ อ๋อคว้าง เออผมลืม มันมีคนอ้าวเพื่อนตายนี่หว่าคนหนึ่ง ยี่ผ่านแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องมาชุบดิ อ่า ได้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 เพื่อนอยู่ใสคนที่เสียไปใส่แล้วอ่ะ อันแน่ อันแน่เสียงมันใกล้มากเสียงมันใกล้มาก เสียงมันใกล้มาก กองเปิดก่อน อุ้ยมาแล้ว อาวุธผมมีดว่ะมีดสั้นโลกัน พร้อมจะหวดแต่อีน้องคนนั้นมันตายอ่ะ น้ำมนต์ เอ่ออันนี้คือต้อง น้ำมนต์โอเคมีตรงไหนอีกไหมอืม ต้องการวิญญาณวิญญาณเพื่อนผมไม่รู้วิญญาณเพื่อนอยู่ตรงไหนหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออใส่ปะ ว้าย อู้ โอเครู้เรื่อง ไปได้หนึ่งคนใช่ไหม วิญญาณนั่นคือวิญญาณใช่ไหม มันตามแล้วมันตามแล้วมันตามตามละ ปล่อยมันตามไปปล่อยมันตามไป หวด ติดตามไปหนึ่งทีเก็บไปครับเก็บไปครับจังหวะนี้ มันไม่ตามมาแล้วไม่ตามมาแล้ว เอาวิ่งหมายวิ่งผิดทางโทษที โอเค รอดแหละรอดแหละมันไม่ทุบหรอกไม่ตีหรอกมันไม่เห็นเราหรอกจริงมันอยู่นู่นมันตามคนอื่นอยู่อย่าพึ่งนะมึงอย่าพึ่งนะมึงอย่าพึ่งนะมึงอย่าพึ่งนะกูช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่สวยงามตามท้องเรื่องเพื่อนกูมาแล้วมึงไปใส่ปะ แล้วประเด็นคือหาทูบ ยากมากเก็บวิญญาณวิญญาณอยู่นี่เอง อุ้ยมาแล้วไปไกลนะไปไกลนะใช่มีมาทางนี้ว่ามันมาว่ะ อุ้ยกอง แป๊บนึงนะเพื่อนนะแป๊บนึงนะอ่ะช่วยแล้วโอ้โหผมนี่แบบ เอ็ม วี พี อะต้องมาแล้วในการ support อะ healing เพื่อนเนาะว่า revive เพื่อน ต้องมาแล้วฮะปั๊ม อืม ขอบคุณซะบ้างนะ อืมต่อฮะ ค่าอย่างเดียว โอ้โอ้โอ้ยโอ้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 หมอบหมอบว้าว โอ้มันทุบได้ลืมไปชิบหายแล้วกูจะสวนกลับไปได้ยังไงคิดอะไรอยู่ว้าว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  ว้าวว้าว เออจะตายแล้วจังหวะนี้หมดเรี่ยวหมดแรงหมดเรี่ยวหมดแรงหมดเรี่ยวหมดแรงหมดเรี่ยวโอ้ เออเออเออแทงไม่ยั้งเลย <laughs> ตายยับเลยอู้แล้วมันตายไปสองแล้วเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเหลือนี่คนเดียวเนี่ยเออบันเทิงแล้วคราวเนี้ย มันตายไป อ๋อช่วยมันแล้วมันก็ตายอีกรอบใช่ไหม อู้ผมไม่ผ่านแน่เลยรอบนี้ โอ้ ไม่น่ารอดถ้าดูแล้ว โอ้โหเออมันก็ติดตันอยู่แต่มันก็ช่วยยาก โอ้ ตายแล้วคราวนี้ ขนาดซ้อมมาแล้วเนี่ย นี่เราผมก็ไม่ค่อยได้ดูเพื่อนแต่ดูแต่ตัวเองเดียวเลยเออไม่พลาดตรงนี้แหละ ลงมาแล้วจังหวะนี้เอาไงต่อแล้วพี่น้อง อืมนางมาแล้วนางมากับความเมามัน นางหายไปแล้วอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอ้าวโอ้โห อ๋อมันสุ่มเอ้ยไอตัวนี้มันมันสุ่มใช่ไหมมันจะสุ่มโผล่มาแต่ประเด็นคือมันเหลือตัวเดียวแล้วไงมันก็ สุ่มเจออยู่แล้วจ้าเอ๋อยู่แล้วล่ะ อุ้ยดวงวิญญาณขอบใจนายมากที่มาหาเราแต่กูว่าไม่น่าทันโอ้ โอ้เออเอาทิ้งเลยเหรอทิ้งกูเอ้าทิ้งมา หมดเรี่ยวแรงแล้วแหมเลือดสาดไปหนึ่งทีโอ้โหโอ้โหเลือดซิปเลือดซิปมามาหันหลังหวดหลังหวดต้องหวดแล้วหวดด้วยไม้หวายแช่เยี่ยวเจ็ดป่าชะหันหลังครับ โอ้โหขึ้นลิฟต์อ้าวขึ้นได้ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เอ้าไม่บอกตาย อือหือมีลูกเล่นตั้งหลายอย่างเสือกไม่รู้เรื่องเลยกู มันมาแล้วโอ้ ตะวันเฉิดฉายข้างหลังว่าอะไรวะน่ะ มันมามันมามันมาเอื้อ อ่าละเอื้ออยากเอื้อเอื้อแทงไม่ยั้งเลยไอ้ เอื้อ มึงจะ replay แปะอะไรล่ะครับ โอ้โหโหดเกิน ไม่ได้โหดหรอกผมมึนเกิน ผู้รอดชีวิตถูกจำกัดว่ะ กำจัด โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> มันดีว่ะมันดีว่ะ ถึงแม้ว่าเราจะแพ้แต่มันก็ สนุกมากเลยโอ้โหแต้มกูน้อยจะจัดเลยว่ะเอาว่ะฮะก็ถือว่าเป็นการเริ่มเล่นครั้งแรกที่ใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้ก็หาแล้วละเดี๋ยวผมว่าไปฝึกซ้ำไปฝึกซ้อมมาก่อนเดี๋ยวจะกลับมาเล่นต่อนะยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะมีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอประทานอภัยด้วยนะฮะพอดีว่าลมมันอาจจะตีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยผมพูดเผื่อไปก่อนนะฮะไม่มีอะไรแล้วขอตัวไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับวู้